สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ Safety Index Future นะคะ เอส ศูนย์ ยู สองศูนย์ เรามองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนนะคะ อยู่ในกรอบ sideway down ต่อไปนะคะ แม้ว่าถ้าไปดูใน ช่วงของการซื้อขายท้ายตลาดเมื่อวานนี้นะคะ จะเห็นการดีดกลับหรือว่า rebound ขึ้นมาได้นิดหน่อยนะคะ หลังจากที่ลงไปทำจุดต่ำสุดนะคะ ต่ำกว่าระดับ แปดร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ ก็ลดช่วงลบลงมานะคะ โดยปิดไปที่ระดับ แปดร้อยเก้าสิบสองจุดสองศูนย์ จุด ทำให้ถ้ามองภาพของตัวสัญญาณทางเทคนิคเองรวมถึงประเด็นนะคะ ต่างๆที่เมื่อวานมีการตอบรับไปค่อนข้างรุนแรง อาจจะมี rebound สลับขึ้นมาระหว่างวันได้นะคะ แต่ว่าเรามองว่าน่าจะค่อนข้างจำกัดมากๆนะคะ ด้วย ถ้ามองในเรื่องของปัจจัยหนุนเนี่ยยังไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ค่อนข้างมีนัยยะกับตลาดนะคะ โดยถ้ามองในเรื่องของประเด็นลบเนี่ยเรื่องของ กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่มีการตอบรับค่อนข้างแรงต่อประกาศของทางแบงก์ชาติในเรื่องของการงดจ่ายปันผลระหว่างกาล แล้วก็การซื้อหุ้นคืนรวมถึง ตัวมาตรการที่เข้ามาช่วยเหลือลูกหนี้ทางด้านสินเชื่อนะคะ ที่ออกมาเนี่ยก็ทำให้กลุ่มแบงก์แล้วก็ กลุ่มไฟแนนซ์เองนะคะ มีการตอบรับในเชิงลบค่อนข้างแรง เรามองว่าก็มีการตอบรับไปค่อนข้างมากแล้ว แต่ก็อาจจะต้องดูกันต่อว่ายังมีแรงกดดันต่อวันนี้อ่าแล้วหรือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยไปอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขณะที่ มองในเรื่องของประเด็นการเมืองนะคะ กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยพลเอก ในส่วนของบิ๊กป้อมนะคะ มีการ ตอบรับ ในเรื่องของตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะคะ พลังประชารัฐ แล้วก็ ถูกมองว่าในเรื่องของการปรับครม.นะคะ น่าจะมีการงวดเข้ามาแล้วนะคะ ขณะที่การเคลื่อนไหวของพรรคเล็กๆนะคะ ในเรื่องของการเสนอชื่อผู้ที่จะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะ ตรงนี้ทำให้มองว่าภาพทางการเมืองอาจจะกลับมาสร้างความกังวลแล้วก็กระทบในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตัว Safety Future ได้นะคะ มากขึ้น ขณะที่สถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในบ้านเราเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกนะคะ ไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศครบ ยี่สิบแปด วันนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ข้างนอกเองนะคะ ในเรื่องของการเกิด Second Wave แล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อในหลายประเทศที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ ตรงนี้ทำให้การพิจารณาทำ Travel Bubble ระหว่างเรากับประเทศที่จะเข้ามา จับคู่เนี่ย ตรงนี้อาจจะถูกเลื่อนออกไปนะคะ ส่วนประเด็นลบล่าสุดที่เข้ามาเช้านี้นะคะเป็นเรื่องของความกังวลต่อการขัดแย้งระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะคะหลังจากที่ทางที่ปรึกษาทำเนียบขาวสหรัฐนะคะนายปีเตอร์นาวาโรนะคะออกมา ระบุในเรื่องข้อตกลงการค้ากับจีนนะคะ ว่าได้จบไปแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยมองว่าก็เป็นแรงกดดันนะคะต่อบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นเช้านี้ทันทีนะคะเมื่อมีประเด็นข่าวนี้ออกมานะคะตลาดหุ้นในภูมิภาคจากที่เปิดบวกเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นลบนะคะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็มีความผันผวนนะคะกลับมาอยู่ในแดนลบอีกครั้งหนึ่งส่งผลให้ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ เรามองว่าวันนี้ยังไม่น่าจะผ่านแนวต้าน เก้าร้อย จุดขึ้นไปนะคะโอกาสปรับตัวลงระหว่างวันก็ยังมีอยู่นะคะโดยรวมน่าจะผันผวนค่อนข้างสูงนะคะแนวรับ แปดเก้าศูนย์ นะคะ แปดแปดศูนย์ Trading นะคะขึ้นขายลงซื้อในกรอบ แปดแปดศูนย์ ถึง เก้าร้อย จุดนะคะวันนี้ส่วน Gold Online Future นะคะต้องบอกว่าเอ่อตัว ราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นได้ต่อนะคะราคา Gold Online Future ก็มีการขยับขึ้นตามนะคะทำจุดสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนนะคะไปใกล้ๆแถวๆนั้นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากที่ตัวเลขยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐเดือนพฤษภาคมออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะแล้วก็ Dollar Index มีการย่อตัวลงมาครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังเห็นแรงซื้อสะสมของ เอส พี ดี อาร์ นะคะทองคำรายใหญ่อีก หกจุดเจ็ดสาม ตันเมื่อวานนี้นะคะทำให้สถานะการถือครองทองคำของ เอส พี ดี อาร์ ยังคงทำสถิติสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีนะคะนอกจากนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะที่อาจจะเกิด second wave นะคะยังเป็นแรงหนุนได้ต่อนะคะเอ่ออย่างไรก็ตามเรามองว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อชนใกล้ๆแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เริ่มมีการย่อกลับลงมานะคะเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามีการย่อตัวลงมาระหว่างวันแล้วยังไม่หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ลงไปนะคะเรามองว่า ยังคงอยู่ในทิศทางบวกได้ต่อนะคะขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้นะคะแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะจะมีเรื่องของ manufacturing พี เอ็ม ไอ กับ service พี เอ็ม ไอ นะคะของฝั่งยุโรปก่อนออกมาช่วงบ่ายนะคะส่วนฝั่งสหรัฐ จะออกมาในช่วงประมาณสักเกือบเกือบสามทุ่มนะคะแล้วก็ตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ด้วยนะคะโดยรวมเนี่ยแนวโน้มทุกตัวออกมาฟื้นตัวขึ้นนะคะทั้งตัวเลขในฝั่งยุโรปแล้วก็สหรัฐอาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรในส่วนของทองคำลงมานะคะแต่อย่างไรก็ตามเรามองเป็นจังหวะรับสำหรับผู้ที่ต้องการ trading นะคะ โดยรอเปิด long ได้นะคะที่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า เพื่อไปทำกำไรนะคะเป้าหมาย หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ stop loss หากว่าหลุด หนึ่งเจ็ดสามห้า สำหรับ จี โอ ยู ยี่สิบ ซึ่งเป็นพรีเมียมเหนือ spot ประมาณ ห้า เหรียญนะคะตอนนี้ Trading นะคะ ระหว่างวันก็เก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อในกรอบ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ถึง หนึ่งเจ็ดหกห้า นะคะ ส่วน Block Trade Momentum Scan นะคะ หุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง Bullish ไม่มีนะคะ วันนี้ Bearish Momentum ได้แก่ ซี เค พี บี เอ B Grim Home Pro แล้วก็ พี เอส แอล ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ